สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องหลอนที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาเล่าให้ฟัง บอกเลยว่าเรื่องนี้เปลี่ยนผมจากคนที่แค่เชื่อเรื่องผี กลายเป็นคนที่กลัวผีแบบสุดขีดไปเลย เรื่องมันเกิดขึ้นตอนผมอยู่ม สอง ครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ผมจะต้องไปนอนที่บ้านคุณปู่คุณย่า ซึ่งที่บ้านหลังนั้นก็จะมีคุณปู่ คุณย่า คุณป้า และลูกชายป้า ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องผม แล้วก็คุณยายทวดครับ ตอนนั้นปู่บอกผมว่ายายทวดเพิ่งเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่ค่อยกินข้าว เอาแต่อยู่ในห้อง ทำให้ท่านผอมมาก ที่สำคัญปู่จะย้ำกับผมเสมอว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรดังๆ ตึงตังมาจากใต้หลังคา มันเป็นเสียงหนู ซึ่งเสียงมันดังมากทุกคืน จนผมไม่กล้าออกจากห้องเลย มีอยู่คืนหนึ่งช่วงปิดเทอม ผมหิวน้ำมาก เลยตัดสินใจรวบรวมความกล้า ลงไปชั้นล่างเพียงคนเดียว ตู้เย็นมันอยู่หน้าห้องของคุณยายทวดพอดี ตอนที่ผมกำลังเปิดตู้เย็นหาของกิน จู่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้เบาๆ เป็นเสียงแหบๆ ที่ไม่คุ้นหูเลย ในใจตอนนั้นคือคิดว่าผีแน่ๆ ไม่ต้องตกใจนะ พอหันไปก็เห็นคุณยายทวดยืนมองผมอยู่หน้าห้องท่านด้วยสายตานิ่งๆ ผมตกใจมาก เลยรีบขอโทษแล้ววิ่งขึ้นห้องไปเลย แต่ตอนที่กำลังจะเลี้ยวเข้าห้อง ผมแอบหันไปดูอีกที ก็ยังเห็นคุณยายทวดยืนมองมาทางผมอยู่ที่เดิมเป๊ะๆ วันต่อมาผมเลยไปถามลูกพี่ลูกน้องว่า บ้านนี้มีผีหรอ มันก็หัวเราะแล้วบอกว่าผมคิดมากไปเอง เสียงที่ได้ยินน่ะคือเสียงของคุณยายทวดร้องไห้เองแหละ ท่านเป็นโรคซึมเศร้า คงคิดถึงเรื่องที่ลูกชายคนเล็ก ซึ่งเป็นน้องชายของคุณปู่ เสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็ก ผมนี่อึ้งไปเลย เพราะมาบ้านนี้ตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน คืนนั้นผมเลยบอกให้ลูกพี่ลูกน้องมานอนเป็นเพื่อน แต่รอนานมาก มันก็ยังไม่มา ผมเลยจะเดินออกไปตาม แต่คืนนี้มันดึกกว่าเมื่อคืนเยอะมากครับ ประมาณเกือบเที่ยงคืนได้ พอผมเปิดประตูออกมา ก็ต้องช็อกสุดขีด ผมเห็นยายทวดยืนอยู่ตรงโถงทางเดินชั้นสอง ท่านกำลังร้องไห้ด้วยเสียงแหบๆ แบบเดียวกับที่ผมได้ยินเมื่อคืนเลย แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ท่านกำลังแหงนหน้ามองช่องเล็กๆ บนฝ้าเพดาน ที่คุณปู่เคยบอกเอาไว้ว่า เอาไว้ดูหนู ผมเห็นภาพนั้น แล้วขนลุกซู่ไปทั้งตัว เลยรีบวิ่งกลับเข้าห้องทันที แต่พอกลับเข้ามาได้แป๊บเดียว ก็มีเสียงคนมาเคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก ผมเลยตะโกนถามไปว่า ใครน่ะ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีแต่เสียงเคาะที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วจู่ๆ เสียงเคาะก็หยุดลง แต่กลับมีเสียงหัวเราะของเด็กดังขึ้นมาแทน เป็นเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกมาก มันดังขึ้นเรื่อยๆ จนผมต้องเอาผ้าห่มมาคลุมโปง ตอนนั้นผมคิดในใจแล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆ แต่แล้วผมก็ได้ยินเสียงลูกพี่ลูกน้อง ตะโกนมาจากหน้าประตูว่า เฮ้ย เป็นอะไรวะ เปิดประตูหน่อยดิวะ ผมเลยรีบไปเปิดประตู ปรากฏว่ามันยืนรออยู่จริงๆ มันบ่นใหญ่เลยว่ามันเคาะประตูเกือบสิบนาทีแล้ว ทำไมผมถึงไม่เปิด ผมเลยถามมันว่า เห็นคุณยายทวดไหม มันบอกว่าเห็นตอนท่านกำลังเดินลงบันไดไป ผมเลยเล่าให้มันฟังว่า เห็นท่านมายืนร้องไห้ มองฝ้าเพดาน มันก็บอกว่ามันก็เห็นเหมือนกัน แต่ก่อนท่านไม่เคยเป็นแบบนี้ เพิ่งจะมาเป็นตอนป่วยนี่แหละ คงจะแก่แล้วก็เลยเลอะเลือน แต่ผมไม่ได้เล่าเรื่องเสียงเคาะประตู กับเสียงหัวเราะเด็กให้มันฟัง กลัวมันจะหาว่าผมเพ้อเจ้ออีก แต่ในใจผมรู้ดีว่า เสียงที่ดังมาจากใต้หลังคาทุกคืน เสียงปริศนาที่ปู่บอกว่าเป็นเสียงหนู และเสียงหัวเราะของเด็กที่ผมได้ยินคืนนั้น มันต้องเกี่ยวข้องกันแน่ๆ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่า อะไรกันแน่ที่อยู่ใต้หลังคาบ้านหลังนั้น ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังเรื่องราวของผมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ